รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างการดูแลสุขภาพ และก็การฟิตหุ่นไปด้วยกันนะคะ กับดิฉันนะคะโค้ชปรางค่ะ
กับผมโค้ชแมนครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ จะมาพาท่านผู้ชมนะคะ ออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีชื่อตอนอะไรนะคะโค้ชแมนคะ
หน้าท้องร่อง 11 ครับผม
ชื่อตอนก็บอกนะคะว่าเป็นหน้าท้องร่อง 11 นะคะ ซึ่งเราจะมีท่าด้วยกันทั้งหมด 5 ท่าค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นท่าแพลงค่ะ ท่าที่2นะคะเป็นท่า crunch นะคะ ท่าที่ 3 เป็นท่า Russian twist ตามมาเป็นท่า leg raise และก็เป็นท่า plank jack ค่ะ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้โค้ชแมนนะคะ นอนคว่ำลงนะคะ ชันมือไว้นะคะ อยู่แขนอยู่ที่ระดับหัวไหล่นะคะ หลังจากนั้น ดึงขาออกนะคะ ขาอยู่ระดับหัวไหล่เช่นกันนะคะ ตั้งตัวตรงไว้นะคะ เวลาล็อกนะคะ ล็อกเกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ อย่าให้หลังล่างแอ่นลงด้านล่างนะคะ ยกก้นขึ้นเป็นระดับระนาบขนานกับพื้นนะคะ ตอนสุดท้ายนะคะ อย่าลืมขมิบก้นเข้าไปก็คือการพับสะโพกลงนะคะ อันนี้คือเป็นท่าแพลงที่ถูกวิธี ถ้าเราทำท่าแพลงถูกวิธีนะคะ เราจะลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหลังล่างได้ด้วยสำหรับใครที่มีการปวดหลังล่างนะคะ หรือปวดช่วงคอบ่าไหล่อย่างนี้นะคะ ท่านี้นะคะ เป็นท่าที่ดีมากๆเลย นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่ 2 ชื่อท่า crunch นะคะ ท่านี้เราจะเน้นเป็นช่วงหน้าท้องช่วงบนนะคะ โดยที่เราจะเริ่ม นอนหงายลงนะคะ นอนหงายนอนราบลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านี้ข้อควรระวังก็คือช่วงหลังล่างใต้เอวนะคะ ให้ค่อยๆกดหน้าท้องลงนะคะ อย่าให้หลังแอ่นเช่นกัน นะคะ เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ ขาชันขึ้นสองข้าง ดึงตัวช่วงบนขึ้น นะคะ ค่อยๆขึ้นและลง เยี่ยมมากค่ะค่อยๆขึ้นหายใจออกนะคะลงหายใจเข้านะคะขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าสังเกตนะคะว่าช่วงท้องบนนะคะจะทำงานหนักกว่าส่วนอื่นนะคะแต่เราก็ยังเกร็งช่วงท้องตรงกลางไว้ด้วย นะคะอันนี้ก็คือท่า crunch นะคะต่อมาค่ะ เป็นท่าที่3นะคะท่าที่3เนี่ยค่ะชื่อว่าท่า Russian twist นะคะท่านี้นะคะ twist เนี่ยก็คือเป็นการขยับตัวด้านข้างเอวด้านข้างท่านี้นะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะใครอยากได้หน้าท้องด้านข้างนะคะลองทำดูนะคะการค่อยๆนั่งลงเกร็งหน้าท้องไว้นะคะเอนหลังลงไปเล็กน้อยนะคะหายใจปกตินะคะอย่ากลั้นหายใจ เกร็งหน้าท้องขาวางไว้ที่ส้นเท้ายกปลายเท้าขึ้นงอเข่านิดนึงนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้ช่วงลำตัวด้านข้าง บิดออกซ้ายและขวาค่ะ โอเคเยี่ยมมากค่ะบิดออกซ้ายและขวานะคะค่อยๆบิดไปทางช่วงลำตัวเลยนะคะอย่าบิดไปแค่ช่วงบนนะคะบิดไปทางแกนกลางลำตัวเลยนะคะ ท่านี้นะคะโอเคค่ะขออีก2ทีค่ะ2รอบซ้ายและขวานะคะ โอเคหายใจปกติเลยนะคะหายใจเข้าและออกปกติเลยนะคะต่อมานะคะจะเป็นท่าที่4แล้วนะคะท่านี้นะคะชื่อท่าว่า leg raise เดี๋ยวเราจะนอนราบลงก่อนนะคะหลังจากนั้นอันดับแรกนะคะเกร็งหน้าท้องดีๆนะคะหลังล่างนะคะช่วงหลังล่าง ค่อยๆให้พยายามให้หลังนะคะกดลงติดกับเสื่อไว้นะคะอย่ายกขึ้นมาให้หลังแอ่นนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ท่านี้เราจะเป็นการยกขาขึ้น นะคะเกร็งหน้าท้องไว้เก็บคางดึงคอขึ้นดึงคางขึ้นนะคะยกขึ้นค่ะขึ้นและลงค่ะ ขึ้น ลงนะคะท่านี้นะคะ เราจะได้ช่วงท้องล่างนะคะท้องล่างเยอะๆเลยนะคะเวลาขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะคะขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้า นะคะท่านี้นะคะขานะคะเราจะไม่ลงไปต่ำมากนะคะเพราะถ้าเราลงลึกเกินไปช่วงหลังล่างตรงนี้นะคะจะทำงานหนักแล้วเราจะบาดเจ็บได้ง่ายนะคะให้ทุกคนล็อกหน้าท้องไว้ดีๆเลยนะคะท่านี้ นะคะต่อมานะคะจะเป็นท่าสุดท้ายค่ะชื่อว่าท่า plank jack ค่ะ ท่านี้เราจะเริ่มการ set up คล้ายๆกับ plank เลยแต่เราจะวางมือ ชันขึ้นนะคะวางมือ ไว้ระดับหัวไหล่เลยนะคะยกตัวขึ้นนะคะทีนี้นะคะอันดับแรกล็อกช่วงหน้าท้องเหมือนกันเกร็งหน้าท้องไว้นะคะล็อกสะบักด้านบนหัวไหล่ไว้นะคะเกร็งไว้ดีๆเราจะกระโดดออกเข้าและออกค่ะ เกร็งไว้ดึงเข้าขาเข้า กระโดดค่ะออกโอเคขออีก3ทีค่ะ3ทีเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ โอเค อันนี้นะคะเป็นท่าที่5นะคะท่านี้ใครทำดีๆนะคะใคร plank เหมือนกัน ใคร เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะจะได้ลำตัวแกนกลางลำตัวเลยเสริมความแข็งแรงของหน้าท้องทั้งหมดเลยนะคะและลดการบาดเจ็บของหลังล่างด้วยนะคะ โอเคซึ่งใน5ท่านี้นะคะเราจะเล่นด้วยกันแต่ละท่านะคะ30 วินาทีพัก30 วินาทีนะคะทั้งหมดแต่ละท่าก็คือเป็น4เซต นะคะโดยที่เราเดี๋ยวเราจะเข้าออกกำลังกายกันจริงแล้วนะคะเดี๋ยวทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มท่าแรกกันแล้วนะคะแต่ก่อนเริ่มท่าแรกนะคะเราจะ warm up กล้ามเนื้อกันก่อนนะคะเราจะเริ่ม warm up เริ่มไปที่การหมุนหัวไหล่ไปด้านหน้านะคะ10 ทีนะคะหมุนหัวไหล่10 ทีเลยนะคะ โอเค หมุนกล้ามเนื้อไปด้านหน้านะคะ warm up ให้ร่างกายเริ่มอุ่นเครื่องก่อนที่จะลงการออกกำลังกายจริงนะคะหมุนไปด้านหลังค่ะหมุนไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆหมุนไปนะคะหมุนไปหมุนข้อต่อต่างๆนะคะการ warm up ข้อต่อต่างๆก็สำคัญก่อนที่จะออกกำลังกาย นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะหมุนเอวนะคะหมุนเอวไปซ้ายขวานะคะหมุนซ้ายขวาเลย เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะหมุนไปนะคะ warm up กันก่อน โอเคค่ะร่างกายเริ่มอุ่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ พร้อมนะคะ set up กันเลยค่ะ โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ plank ไปเลยค่ะไปยาวๆเลยนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ดีๆนะคะท่านี้นะคะล็อกหน้าท้องดีๆค่อยๆขึ้นค่อยๆบีบสะโพกนะคะหมุนมาด้านหน้าอย่าให้หลังแอ่นนะคะตอนนี้ทุกคนมาครึ่งทางแล้วนะคะให้ตัวตรงราบลงไปกับพื้นเลยนะคะขนานกันไว้นะคะใครนะคะที่เริ่มเจ็บหลังล่างนะคะค่อยๆบิดสะโพกมาข้างหน้านะคะแล้วก็เริ่มขมิบก้นเข้าไปนิดหนึ่งนะคะโอเคค่ะครบ30วิแป๊บเดียวใช่ไหมคะพัก30วินะคะพักสักครู่นะคะ ช่วงนี้เราก็ขยับร่างกายนิดนึงได้นะคะขยับเอวบิดไปซ้ายขวาได้ นะคะบิดไปซ้ายขวาได้เลยนะคะ เตรียมตัวอีกแค่10วินาทีเราจะมาเป็นเซตที่2แล้ว นะคะเซตที่2นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวโค้ชแมน set up เลยค่ะ set up เตรียมพร้อมก่อนนะคะพร้อมนะคะ3 2 1เริ่มค่ะ โอเคตั้งตัวให้ตรงนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่อยๆหายใจ หายใจเข้าและออกปกติห้ามกลั้นหายใจนะคะท่านี้นะคะ ท่านี้นะคะใครทำบ่อยๆนะคะท่านี้แกนกลางจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะแล้วถ้าใครมีอาการปวดช่วงข้อบ่าไหล่หรือว่าหลังล่างเนี่ยก็ตามนะคะท่านี้เป็นท่าหลักๆที่สามารถช่วยให้ท่าน ผ่อนคลายในการบาดเจ็บตรงนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ครบ30วิค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ2เซตนะคะเราเหลือกันอีกแค่2เซตสำหรับท่าแพลงนี้นะคะ ค่อยๆขยับเอวไปก็ได้ค่ะขยับเอวบิดเอวไป คลายนิดนึงนะคะ ขยับตัวไปโอเค อีกแค่5วินาทีนะคะ5วินาทีนะคะ โอเคเตรียมพร้อมนะคะ3 2 1ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ พับสะโพกลงมาด้านหน้านะคะ เยี่ยมมากค่ะ โอเคเยี่ยมมากค่ะ ผ่านไป15วินาทีแล้วนะคะ โอเคค่ะ3 2 1พอค่ะ พักกันอีก30วินาทีนะคะเราเหลือกันอีกแค่1เซตนะคะ ค่อยๆผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายหายใจ สูดลมเข้าปอดลึกๆเลยนะคะ โอเค set up นะคะเหลืออีกแค่5วิ เราจะ set up และพร้อมไปเซตที่4กันแล้วนะคะ พร้อมนะคะ3 2 1ไปเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ สวยค่ะ มาครึ่งทางแล้วนะคะเราเหลือกันอีกแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะคะ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะนิดเดียวนะคะ3 2 1พอค่ะครบค่ะเก่งมากค่ะ โอเคค่ะเราจะมาต่อเป็นท่าที่2กันนะคะซึ่งท่าที่2เนี่ยจะเป็นท่า crunch นะคะเดี๋ยวเราค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆนอนราบลงก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะเราขออีก15วิเดี๋ยวเราจะเริ่มท่าที่2กันแล้วนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะนอนราบไปเลยอย่าลืมนะคะกดช่วงหลังล่างลงติดกับ เสื่อที่พื้นเอาไว้เลยนะคะพร้อมนะคะดึงตัวขึ้น3 2 1ขึ้นเลยค่ะขึ้นนะคะหายใจออกเวลาลงหายใจเข้านะคะโฟกัสไปที่ช่วงท้องด้านบนนะคะชันขาไว้นะคะเกร็งหน้าท้องดีๆล็อกหลังล่างดีๆนะคะ15วินาทีผ่านไป โอเคดึงขึ้นนะคะเหลืออีกนิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะ สวยค่ะ 3 2 1 พักค่ะพักค่ะ นอนพักกันก็ได้นะคะตอนนี้โค้ชแมนเหนื่อยนิดนึงนะคะ <laughs> หมดแรงนะคะพักสักครู่นะคะพักนะคะพักค่ะ ค่อยๆหายใจนะคะหายใจเข้าออกสูดลมลึกๆนะคะลึกๆเลย ใกล้แล้วนะคะตอนนี้เราพักอีกนิดนึงนะคะ ใกล้แล้วนะคะเตรียมพร้อมนะคะเดี๋ยวแค่3วิเท่านั้นค่ะ3 2 1ไปเซตที่2นะคะดึงขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าเยี่ยมมากค่ะเกร็งหน้าท้องดีๆค่ะล็อกหลังล่างดีๆนะคะล็อกหลังล่างดีๆนะคะ ขึ้นค่ะสวยค่ะ15วินาทีผ่านไปค่ะ มาค่ะโฟกัสไปที่ช่วงท้องบนนะคะใช้ช่วงท้องลำตัวช่วงบนนะคะโฟกัสขึ้นมานะคะเหลืออีกแค่3วินาที3 2 1พักค่ะเซตที่2ผ่านไป เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ ค่อยๆหายใจเข้าออกนะคะสูดลมลึกๆเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะเราเหลือกันแค่15วินาทีนะคะเราไปเซตที่3กัน นะคะ พร้อมนะคะเตรียมพร้อมนะคะ3 2 1มาค่ะเซตที่3ค่ะ มาค่ะเกร็งช่วง บนท้องช่วงกลางไว้นะคะใช้ช่วงบนเป็นการขยับ ให้เยอะที่สุดนะคะโฟกัสช่วงหน้าท้องบนนะคะเยอะที่สุดเลยนะคะ ลงหายใจเข้าค่ะขึ้นหายใจออกเยี่ยม ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ2 1โอเค เราเหลือกันอีกแค่1เซตนะคะเซตสุดท้ายนะคะใกล้แล้วนะคะท่าที่2นะคะ เดี๋ยววันนี้เราทุกคนนะคะจะเป็นร่อง11ไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะเราเหลืออีกแค่10วินาทีนะคะพักสักครู่พักสักอีกสักครู่หายใจลึกๆค่ะโค้ชแมนหายใจลึกๆค่ะ หายใจเข้าหายใจออกโอเคพร้อมนะคะ3 2 1ขึ้นเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ2ขึ้นมา เยี่ยม3โอเค ไม่ต้องรีบนะคะท่านี้ค่อยๆไปแต่ว่าเราเน้นเป็นการโฟกัสนะคะโฟกัสเยอะๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำท่าที่ถูกต้องนะคะและไม่มีอาการบาดเจ็บ นะคะ ขึ้นเลยค่ะหายใจออกลงหายใจเข้าค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะเหลืออีกแค่5วิสุดท้ายค่ะ3 2 1โอเคค่ะครบค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ2ท่านะคะหวังว่าท่านผู้ชมนะคะกำลังทำตามกันอยู่นะคะทำไปด้วยกันนะคะอย่าให้โค้ชแมนเหนื่อยคนเดียวนะคะต้องเหนื่อยไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะท่าที่3นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นท่า Russian Twist นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นท่านี้กันแล้วใกล้แล้วนะคะ เตรียมพร้อมไว้นะคะ set up นั่งหลังนั่งชันขึ้นนะคะเอียงหลังไปข้างหลังเล็กน้อย นะคะวางส้นเท้ายกปลายเท้าขึ้นเกร็งท้องไว้พร้อมค่ะ ให้คอยบิดซ้ายและขวานะคะบิดไปซ้ายและบิดขวานะคะ บิดไปนะคะพยายามเวลาบิดนะคะให้โฟกัสที่ช่วงแกนกลาง ช่วงหน้าท้องด้านข้างด้านล่างด้วยนะคะบิดไปทั้งลำตัวนะคะอย่าบิดไปแค่ช่วงบนนะคะ ทั้งลำตัวเลยเราจะได้หน้าท้องด้านข้างแกนกลางให้แข็งแรงด้วยนะคะเหลือแค่3วิค่ะ3 2 1พักค่ะ โอเคค่ะเยี่ยมค่ะได้ตอนนี้ท่านี้เราจะได้ท้องด้านข้างบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้เราได้ตรงกลางไปแล้วหน้าท้องบนไปแล้วนะคะเรามาเป็นด้านข้างกันแล้ว พักอีก15วินะคะขออีก15วินะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะหายใจลึกๆค่ะลึกๆค่ะ3 2 1ไปเลยค่ะเซตที่2เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ งอช่วงหลังไว้เล็กน้อยพอนะคะเราจะไม่ตั้งตรงมากนะคะเพราะว่ามันจะทำให้กระทบกระเทือนช่วงหลังล่างนะคะซึ่งเราต้องให้ล็อกตัวนิดหนึ่งโฟกัสเฉพาะช่วงหน้าท้องด้านข้างนะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะ อีกแค่3 2 1พอ2เซตผ่านไปนะคะเหลืออีก2เซตนะคะ สู้นะคะโค้ชแมนสบายมาก
สบายมากครับ สู้ครับ
อีก10เซตก็ยังไหวนะคะ
อืม
<laughs> โอเคค่ะเหลืออีกนิดเดียวค่ะพัก15วินะคะ15วิ โอเค เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ set up เลยนะคะเราจะเข้าเซตที่3กันแล้วนะคะ3 2 1ไปกันเลย โอเคเยี่ยมค่ะบิดไปซ้ายและขวานะคะซ้ายและขวา โอเค สวยนะคะโฟกัสด้านข้างเยอะๆนะคะ ล็อกหลังล่างดีๆนะคะระวังหลังล่างนะคะอย่าให้หลังล่างทำงานเยอะนะคะ โอเคค่ะไปแล้วค่ะ3 2 1พักค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันอีก1เซต นะคะ สำหรับท่านี้ หายใจเข้าออก นะคะสูดลมลึกๆนะคะลึกๆเลยนะคะ โอเค ใกล้แล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ เซตที่4แล้วเตรียมพร้อมนะคะเหลือแค่3วิเท่านั้นนะคะ3 2 1ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะเกร็งช่วงท้องดีๆบิดไปทั้งลำตัวเลยนะคะไปทั้งลำตัวเลยโอเคค่ะเยี่ยมมากสวยค่ะ โอเคค่ะไปครึ่งทางแล้วค่ะครึ่งทางกันแล้วนะคะ ครึ่งทางกันแล้วนะคะ โอเค10วิสุดท้ายค่ะ10วิสุดท้ายโฟกัสดีนะคะโฟกัสดีนะคะอย่าให้หลุดโฟกัสนะคะไม่ต้องรีบค่อยๆไปช้าๆซ้ายและขวาโอเคค่ะครบค่ะ เก่งมากค่ะเราผ่านกันไปนะคะ3ท่าแล้วนะคะเราจะมาท่าที่4กันนะคะท่าที่4เนี่ยมีชื่อว่า leg raise นะคะเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมก่อนนอนราบลง นอนราบลงนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ทุกท่านะคะอย่าลืมเกร็งหน้าท้องกดหลังล่างให้ลงกับเสื่อเยอะๆไว้นะคะดึงคางขึ้น ล็อกช่วงคางไว้ดีๆนะคะล็อกไว้เพราะว่าเราจะได้ไม่เจ็บช่วงคอนะคะไปกันเลยค่ะ ลงค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ตอนลงนะคะขาไม่ต้องลงลึกมากนะคะเพราะถ้าเราลงลึกมากนะคะมันจะไปดึงช่วงหลังล่างทำให้หลังล่างนะคะเป็นการกระทบกระเทือนเยอะนะคะแต่ว่าถ้าใครอยาก challenge นะคะถ้าสามารถดึงลงลึกๆได้นะคะแล้วหลังล่างไม่เจ็บสามารถทำได้เลย นะคะเราขออีกแค่5วิเท่านั้นค่ะโฟกัสที่ท้องล่าง3 2 1พักค่ะพักค่ะ ค่อยๆพักหายใจเข้าออกนะคะสูดลมลึกๆเลยนะคะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้แล้วค่ะเราจะพักอีกแค่5วินาทีนะคะเตรียม set up เซตที่2กันนะคะเซตที่2กันล็อกคางดีๆนะคะล็อกคางล็อกหลังล่างดีๆ3 2 1ไปกันเลยค่ะ ที่2แล้วนะคะอย่าลืมนะคะล็อกหลังล่างพยายามกดหลังล่างลงให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะเกร็งหน้าท้องยกช่วงขาขึ้นนะคะดึงขาขึ้นโฟกัสหน้าท้องล่างขึ้น เยี่ยมมากค่ะเก็บช่วงคางเอาไว้นะคะล็อกคางไว้แน่นๆเลยนะคะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ อีกแค่5วินาทีค่ะ3 2 1พอค่ะเซตที่2ค่ะเยี่ยมมากค่ะเซตที่2เราไป ผ่านกันไปแล้วนะคะเราเหลือแค่2เซตเท่านั้นนะคะ2เซตเท่านั้นนะคะเราจะได้ท้องบนไปแล้วนะคะเมื่อกี้ตอนนี้มาเป็นท้องล่างกันบ้างนะคะเราจะเก็บท้องรอบเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นร่อง11กันทุกคนเลย นะคะใกล้แล้วนะคะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะนิดเดียวนะคะ5วินาทีนะคะเดี๋ยว set up กันเลยนะคะเซตที่3เซตที่3นะคะ3 2 1ไปเลยค่ะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกหายใจเข้าลงดึงขึ้นนะคะขยับช่วงท้องล่างเยอะๆนะคะ สวยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ถึงเราจะได้ท้องล่างนะคะแต่ว่าเราก็จะได้แกนกลางลำตัวช่วงบนด้วยและแกนกลางลำตัวทั้งหมดเลยนะคะทำให้กล้ามเนื้อลำตัวของเราเนี่ยแข็งแรงพร้อมที่จะเป็นพื้นฐานไปสำหรับท่าอื่นๆนะคะโอเคค่ะ ค่อยๆพักหายใจเข้าออกนะคะสูดลมลึกๆเลย นะคะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้แล้วค่ะเราจะพักอีกแค่5วินาทีนะคะเตรียม set up เซตที่4เราไปเซตที่4กันแล้วนะคะขึ้นเลยค่ะ ลงค่ะ ขึ้นหายใจเข้านะคะหายใจออกนะคะเยี่ยมมากค่ะเกร็งหน้าท้องดีๆนะคะเกร็งหน้าท้องช่วงบนแล้วก็ล็อกหลังล่างด้านล่างไว้ดีๆนะคะ โอเคเรามาครึ่งทางแล้วค่ะครึ่งทางแล้วเก็บช่วงคางไว้ดีๆนะคะ โอเคค่ะสวยค่ะขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะคะ3 2 1โอเคพักค่ะพักค่ะ ครบแล้ว นะคะครบแล้วเนาะเป็นไงคะโค้ชแมนเหนื่อยไหมคะพร้อมท่าต่อไปหรือยังคะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะ นะคะเดี๋ยวเราเตรียมเข้าท่า plank jack แล้วนะคะท่านี้เป็นท่าที่5แล้วนะคะ plank jack เรา set up กันเลยนะคะแขนนะคะวางไว้ที่ช่วงหัวไหล่ โอเคค่ะท่านี้เราจะดึงขาออกไปแล้วเราจะกระโดดขาเข้าและออกนะคะไปเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะท่านี้เกร็งหน้าท้องดีๆเลยล็อกช่วงตัวลำตัวด้านบนเอาไว้แน่นๆด้วยนะคะ มาค่ะใกล้แล้วค่ะ ไม่ต้องกระโดดเร็วก็ได้นะคะค่อยๆไปนะคะหรือใครอยาก challenge ก็กระโดดเร็วขึ้นได้ นะคะโอเคเยี่ยมมากค่ะเกร็งหน้าท้องดีๆล็อกหน้าท้องล็อกหลังล่างดีๆค่ะใกล้แล้วค่ะอีกแค่นิดเดียวค่ะอีกแค่3วิค่ะ3 2 1โอเคพักได้ค่ะ พัก30วิ1เซตนะคะ1เซตผ่านไปนะคะ เก่งมากเลยค่ะทุกคนคะอย่าเพิ่ง หยุดนะคะอย่าเพิ่งหยุดนะคะทำไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะสักครู่นะคะเราผ่านไป15วินาทีเดี๋ยวเราพักอีก15วินาทีช่วงนี้เราจะขยับตัวอะไรขยับตัวได้นะคะขยับตัวก่อน อันนี้ก็จะได้หน้าท้องด้วยท่านี้นะคะจะได้ระบบหัวใจด้วยนะคะ มาเลยค่ะพร้อมนะคะเซตที่2แล้วนะคะ3 2 1ไปเลยค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ กระโดดเข้าและออกเข้าและออก เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะอย่าลืมการเกร็งหน้าท้องไว้นะคะในการกระโดดนะคะเพื่อไม่ให้ข้อต่อต่างๆอย่างพวกหลังล่างหรือข้อสะโพกนี่นะคะ ขยับเยอะเกินไปนะคะเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆเลยใกล้แล้วค่ะ3 2 1โอเคพักนะคะพักก่อน เหลืออีกแค่2เซตเท่านั้น นะคะ2เซตนะคะ โอเคค่ะพักหายใจยาวๆค่ะหายใจขยับตัวขยับตัวได้ขยับเอวได้นะคะขยับไปเลยนะคะ โอเคค่ะเราพร้อมเซตที่3แล้วนะคะเรา set up กันเลยค่ะ พร้อมนะคะใกล้แล้วนะคะ3 2 1ไปเลยค่ะ โอเค กระโดดเข้าหายใจเข้านะคะกระโดดออกลองหายใจออกดูนะคะระบบหายใจจะได้สัมพันธ์กันนะคะ เยี่ยมมากค่ะใกล้แล้วค่ะเรามาครึ่งทางแล้วค่ะครึ่งทางแล้วค่ะ เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวค่ะ โอเคค่ะ3 2 1โอเค ครบนะคะ เก่งมากเลยค่ะทุกคนคะอย่าเพิ่ง หยุดนะคะอย่าเพิ่งหยุดนะคะทำไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะสักครู่นะคะเราผ่านไป15วินาทีเดี๋ยวเราพักอีก15วินาทีช่วงนี้เราจะขยับตัวอะไรขยับตัวได้นะคะขยับตัวก่อน set up เลยค่ะเป็นท่า plank jack เลยค่ะเป็นท่า plank jack เลยโอเคค่ะ พร้อมนะคะ3 2 1ไปเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะดึงเข้าและดึงออกนะคะหายใจ ตอนที่ดึงเข้านะคะ หายใจออก ดึงออกนะคะหายใจเข้า โอเคค่ะเกร็งหน้าท้องใช้ช่วงล่างดีๆนะคะล็อกหน้าท้องดีๆในการกระโดดนะคะ โอเคค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวค่ะอีกแค่5วินาทีเท่านั้นค่ะ5 3 2 1โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาคูลดาวน์กันก่อนนะคะครบ5ท่ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะขยับเอวไปซ้ายขวานิดนึงนะคะขยับนิดนึงค่ะ นะคะให้ระบบหัวใจให้เลือดนะคะค่อยๆ drop down ลงนะคะเพื่อไม่ให้ ร่างกายนะคะช็อกทันทีนะคะขยับซ้ายขวาค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะขอยืดหน้าท้องกันหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะให้โค้ชแมนนอนลงอีกทีหนึ่งนะคะเราจะยืดหน้าท้องกันนะคะ ลงนะคะท่านี้ยืดหน้าท้องเต็มๆเลยค่ะค่อยๆนอนนะคะ พยายามกดหน้าท้องเอาไว้นะคะแล้วก็มองขึ้นข้างบนนะคะมองขึ้นข้างบนท่านี้หน้าท้องตรงนี้จะค่อนข้าง ได้คลายออกเยอะๆเลย นะคะ โอเคหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวให้โค้ชแมนนะคะพับสะโพกลงมาที่ส้นเท้านะคะยืดออกช่วงนี้นะคะยืดออก โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราทุกคนนะคะก็ได้มาออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องกันแล้วนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะโค้ชแมนหน้าท้องร่อง 11 มาแล้วยังคะ
โอ้โหรู้สึกกล้ามท้องผมแข็งปังเลยครับผม
แข็งเลยนะคะโอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่วันนี้นะคะทำตามไม่ทันนะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะทางเว็บ www.etvthai.tv นะคะในรายการหุ่นดีสร้างได้ทางช่อง ETV นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ